เดี๋ยวเราไปทดสอบโหมดขึ้นสะพานด้วยโหมดสปอร์ตนะครับ ว่าจะขึ้นไหวไหมนี่นะครับ ข้างหน้าจักรยานยังต้องเข็นนะครับ
Sorry ass D J.
You can get some.
One, two, three, come on!
Come on, come on.